สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ไร่มีสุขสวนผึ้งนะคะ ไร่สวยไร่ใหญ่มากทุกคน บรรยากาศดีมากแต่ตอนนี้เริ่มสายแล้ว ต้องตื่นไปตั้งแต่ตีห้าหกโมงนะคะ อากาศจะดีมากเย็นมาก นี่เลย ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเอ่อองุ่นนะคะ ที่เอ่อเพิ่งจะปลูกไม่นานเท่าไหร่นะคะ ยังไม่มีลูกนะคะ ยังไม่มีลูกองุ่น แต่ว่าข้างหน้านู้นก็จะเป็นสวนดอกไม้ แล้วก็เป็นเอ่อมีลูกองุ่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน พื้นที่กว้างมากนะคะ บรรยากาศดี อันนี้เขาเปิดให้เข้าชมนะคะ เปิดให้เข้ามาเที่ยวมาชมกัน เดินเดินเดินก็จะตึกตึกตึกหน่อย ขอหลบแดดหน่อย แดดร้อนร้อนแต่มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน คือที่ตรงนี้คือจะเป็นแบบภูเขาล้อมรอบเลย แต่ล้อมรอบแบบไกลๆนะ ที่พักที่นี่นะคะ เขาจะมีเอ่อมีกันอยู่แค่สี่เต็นท์นะคะ เป็นเต็นท์ใหญ่ๆเลยนะ นอนกันได้แบบ สามสี่ คนเลยทุกคน ใครจะนอนสองคนก็ได้ สามสี่ คนก็ได้ ตอนนี้หลายๆคนอาจจะเที่ยวกันอยู่ค่ะจะเดินไปดูลูกองุ่นตรงนี้ก็เดินเข้าไปถ่ายรูปได้ อืมสวัสดีนะคะ มารับชมบรรยากาศค่ะ สำหรับใครที่ อ่า อาจจะไม่ได้ไปท่องเที่ยวนะคะ หรือว่ากำลังท่องเที่ยวอยู่ ก็มาชมบรรยากาศร่วมกันได้นะ ดอกไม้สวยวิวสวยค่ะ ไปข้างในนิดนึงจะมีเพลง ใครที่อยากมาเที่ยวนะคะ หรือ อ่า ได้มาแถวราชบุรีนะคะ แวะเข้ามากันที่ไร่มีสุขได้นะคะ ดูต้นมงต้นไม้กันไปนะคะ ก็บอกว่ารับชม อ่า สีเขียวนี่จะช่วยทำให้จิตใจเราสงบดีขึ้น แต่ดอกไม้เขาสวยจริง ตรงไหนนะ องุ่นอยู่ตรงไหนนะ เราก็ไม่ได้เดินเข้าไป น่าจะเก็บไปบ้างแล้ว นี่ เข้าไปได้ปะเนาะ มีแมลงทุกคน เป็นปกติ นี่เลยองุ่นเขียว มันกำลังออกลูกออกผลนะ ลูกเล็กๆน้อยๆน่ารัก ไม่รู้ภาพชัดหรือเปล่าใช้อินเทอร์เน็ตตัวเอง โหพวงเยอะมากทุกคน องุ่นเป็นพวงๆเยอะมาก นี่เลยเห็นไหมคะ พวงองุ่นที่ไร่นะคะ เข้ามาในตรงที่เป็นสวนโซนองุ่นเนี่ยนะ โหแบบไม่ค่อยร้อนนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นต้นไม้แหละ นี่เลย นี่เลย มีทั้งดอกไม้นะคะ สวยๆ สีสันสวยๆเลยให้ถ่ายรูป แล้วก็ใครจะมาถ่ายกับองุ่นก็ได้ แต่ว่าเขาบอกถ้าเดินไปข้างหน้าอีกนิดนึงก็จะมีแบบลูกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนไล่ระดับ เหมือนไล่ระดับ ไล่ระดับ คนงานก็จะดูแลต้นไม้กันไปนะคะ เสียงดังไปเปล่าเนี่ย นี่ตรงนี้สีม่วงสวยมาก ด้านหน้าโซนด้านหน้าเขาก็จะมีร้านอาหารนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจแสดงความคิดเห็นส่งหัวใจให้กันได้นะคะ มารับชมมาดูต้นไม้กันได้ ไลฟ์ได้ไม่นานเท่าไหร่ โอ้โห เขาจะตัดหญ้าทุกคน เดี๋ยวต้องออกจากตรงตรงนี้ ดูต้นไม้ดอกไม้ดีกว่า ช่วงปีใหม่นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนหรืออะไรอย่างงี้ อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ อ่า พื้นที่ที่อยู่ละแวกใกล้เคียงราชบุรีตรงนี้ก็มากันได้นะคะ มาเที่ยวมาเล่นมาชมสวน ขับรถแป๊บเดียวทุกคนนี่คือเลิกงานห้าโมงครึ่งใช่ไหม ไอ้ห้าโมง แล้วก็แบบบึ่งมาเลย สองชั่วโมงนิดๆถึงค่ะ นี่เลย ภูคงภูเขานู่น อันนั้นนักท่องเที่ยวจีนหรือเปล่าน่ะ <laughs> ชุดกระโปรงมาเชียว รับชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ ถ้าใครแบบว่านะ มีพื้นทงพื้นที่นะ ดีมาก พี่เรนนั่งชิงช้าตรงนั้นดิ มีชิงช้าด้วยนะทุกคนนะ สองอัน คือถ้าใครมาเที่ยวที่นี่คือครบเลยนะทุกคน ครบเลย คือแบบมีที่พักด้วยนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารด้วย มีดอกไม้ มีของฝาก มีองุ่น คือแบบดีมากนะคะ อุ๊ยแบตเตอรี่ต่ำ นี่ นั่งฉิงชงฉิงช้า เมื่อเช้าหนูก็มานั่ง <sighs> ถ่ายไปทางนั้นไม่ได้เลยแม่นุ่งผ้าขนหนู <laughs> พี่เดนหนูไลฟ์สด
เหรอ
อืม คนดูร้อยสิบอ่ะ
โอ้
เขามาดูบรรยากาศดูต้นไม้ไง ดูเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าดูอะไรที่เป็นสีเขียวๆแล้วมันจะช่วยให้จรรโลงใจเหรอเขาบอก
ใช่เจริญหูเจริญตาผ่อนคลายสบายใจค่ะ
อืม เมื่อกี้เดินไปตรงนู้นแหละ เมื่อกี้เขาสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยเดินกลับมา เสียงดังเดี๋ยวแบบแสบหู
เดี๋ยวให้ทิปไลฟ์สดอีกแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวเราค่อยถ่ายรูป
อืม ดูที่พี่เนวิวตรงนี้สวยมากเลย
โอ้วิวสวยเดี๋ยวขอไปยืนมุมให้นะคะว่าประมาณไหนคะ
เราจะหา reference ในการถ่ายรูป เขาเรียกเล็บใช่ไหม
ตรงไหน
ไม่ใช่เล็บมือเล็บเท้านะ reference ต้องขยับมาทางนี้นิดนึง ใช่ แต่มันเหมือนย้อนแสงนะ อืม ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ ใครยังไม่ได้ติดตามช่องทิปไปเรื่อยนะคะ ก็ติดตามกันได้นะ บางทีถ้ามาท่องเที่ยวนะคะ เราก็จะถ่ายที่ท่องเที่ยวสวยๆไปให้ทุกคนได้รับชม แล้วก็ใครอยากจะตามมาเที่ยวเหมือนกันก็มาได้เลยนะ แล้วก็อาหารอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะ เพราะว่าเวลากินก็คือหิวมาก ถ่ายไม่ทัน <chuckles> แล้วก็น้องแมวก็อัปเดตให้เรื่อยๆค่ะ คือส่วนใหญ่ก็มีสองตัวแหละที่เป็นแมวจร แม่เขาตัวหนึ่งแม่โดนรถชน อีกตัวหนึ่งก็แม่มาคลอดไว้ แต่ก็ไม่ได้เอาไปตัวเดียว เออ มีสี่ตัวนะ พี่น้องสี่ตัวแมวที่บ้านนะคะ มีพี่น้องสี่ตัว แต่ว่าแม่ไม่ได้เอาไปแค่ตัวเดียว ไม่รู้ทำไมคาบไปสามตัว แต่ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมสามตัวนั้นนะ สามตัวที่ไปไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง คือแล้วมันมีครบสีเลยนะทุกคน คือจะมี เอ่อ สีส้ม สีขาว สีเปอะ สีดำ เออ ลูกแมว สี่สีครบเลยอยากได้มาก แต่ว่าสุดท้ายแม่ก็เอาไปสามตัวก็ให้แม่เขาไปเลี้ยง เราก็เอาไว้ตัวเดียว ที่แม่ไม่ได้เอาไป ชื่อน้องพาขวัญ ซันซันก็เป็นแมวที่ ซันซันคือจะเป็นตัวสีครีมนะ ที่ ที่ เอ่อ ลงในสตอรี่ ลงใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ในช็อต ช็อต เอ่อ วิดีโอสั้น ตัวนั้นก็จะเป็นแมวที่แม่โดนหมา เอ่อ หมากัด หมากัดหรือรถชนวะจำไม่ได้ น่าจะหมากัด เอามาได้สามเดือนละ อืม ทุกคน ไร่ชื่ออะไรครับ ไร่มีสุขสวนผึ้งค่ะ ไร่มีสุขสวนผึ้งค่ะ คุณมนชัย สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายค่ะ องุ่นคืออันนี้พูดไปช่วงแรกนะคะ องุ่นคือเขาจะมีแบบไล่ระดับมาเลยนะ ให้รับชมนะคะ จะมีแบบ อ่า ในส่วนที่เป็นลูก สีแดง สีเขียว แล้วก็จะเริ่มมาเป็นลูกเล็ก แล้วก็จะเป็น เอ่อ ตรงนี้คือจะเป็นแบบว่าเพิ่งจะปลูกไม่นานเท่าไหร่ คือจะไม่ ยังไม่มีลูก คือจะไล่ระดับมาเลย แล้วก็ส่วนด้านหลังก็จะมีที่พักนะคะ เป็น เป็นเต็นท์นะ แต่นอนได้ สามสี่ คนเลยนะคะ เป็นเต็นท์ มีแค่สี่หลังเท่านั้นนะ ตอนนี้นะคะ อนาคตก็ไม่แน่ว่าเขาจะขยายอะไรหรือเปล่า เป็นเต็นท์ตรงนั้น แล้วก็มีภูเขาล้อมเลยค่ะ อยู่ราชบุรีนะคะทุกคน มาเที่ยวกันได้เลย อันนี้ถ่ายบรรยากาศให้ดูแบบว่าโดยรอบนะคะ แต่ยังเดินไม่ทั่วเลยอะ เพราะว่า ไม่อยากเดินเยอะไง เดี๋ยวมันจะขยับหน้าจอตึกตักตึกตัก แวะมาทักทายกันได้เรื่อยๆนะคะ ช่องทิปไปเรื่อยค่ะ ไม่รู้จะตั้งชื่อช่องอะไรตอนนั้น
หาวิวให้
เออ สวยพี่เลสวย
นี่วิวค่ะทุกคน
อุ้ยมันมืดไปป่ะเนี่ย
นี่อันนี้ก็สวย
เออ อันนี้หนูเดินไปถ่ายมาแล้วตรงเนี้ย
นี่สวย
เนี่ยตรงเนี้ยสวย ค่ะ
ไปข้างหน้าต่อไหมข้างหน้าเรา
หนูเดินไปข้างหน้าเมื่อกี้แล้ว แต่เขาสตาร์ทที่ตัด ตัดต้นไม้ตัดหญ้า
เอาเหรอแล้วตรงไหนองุ่นน่ะ
นู่นข้างหน้าหนูไปเดินถ่ายมาพี่เล มันเป็นแบบว่าลูกเล็กๆ แล้วก็มี แต่ยังเดินไม่ถึงลูกใหญ่เลย ลูกใหญ่ต้องไปข้างหน้าอีก
อืมอุ้ย
อืม ใช่ เมื่อกี้ถ่ายดอกไม้สีม่วงเนี่ยสวยมาก
สีม่วงมันขึ้นมากเลยนะ
ใช่
สีม่วงขึ้นต้น
แต่ชุดพี่เลมันดอกไม้แล้วไง
ไงก็ลองดู
อันนี้หนูไลฟ์สดนะ
ไง
หนูไม่ได้มี
รู้แล้ว
เออ เนี่ยเนี่ย หลังค่อมไปต้องอย่างนี้นิดนึง เออ อย่างนั้นน่ะ เออ
มาถ่ายไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปกิน
ใช่สิบกว่านาที เดี๋ยวหนูจะไลฟ์อีกแป๊บเดียวแล้วหนูจะไปถ่ายรูปจ้า ไปถ่ายรูป ที่เสียงหนูก็อาจจะตอแหลไปนิดนึง
อุ้ย
อุ้ย ห้ามพูดคำหยาบ ตบปากไปหนึ่งที
เฮ้ยตรงนี้มีป้ายนะ มีสุข
ใช่ ถ่ายรูปได้
ไปถ่ายสิคะรออะไร
เดี๋ยวแพลนไปอีกทีนึง แพลนกล้อง พี่เลบัง เดี๋ยวไปไหนสิ ไร่องุ่นมีสุข
เออ เออมองได้อะ
เออ ไร่องุ่นมีสุขนี่หว่า หนูพิมพ์ครบไหมเนี่ย เดี๋ยวหนูค่อยไปอธิบายใหม่
ที่เขาที่เขาร้อน
นี่เลยทุกคน มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆนะคะ ใครอยู่ละแวกนี้ก็มาเที่ยวกันได้นะ ตอนนี้คือ
เออ
ตอนนี้ยังแบบว่าไม่
ใครอยู่สวนผึ้งอ่ะ ก็มาได้เลยปีใหม่
ไม่ค่อย ใช่ ตรงนี้ยังไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ ก็อาจจะ แล้วมันใกล้น้ำตก ใช่ น่าจะใกล้น้ำตก เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกกันด้วย
น้ำตกอะไรนะ
น้ำตกเก้าชั้น
อันนี้ต้องดอกอะไรอะพี่
โอ้ หนูไม่รู้จักว่ะ
อ๋อมีจักรยานด้วย
นี่ไง จักรยานจะไปไปไหนจ๊ะ
ปั่นไม่ได้เหรอตอนนี้ขึ้นไม่ได้ค่ะ
นี่ไงเขาสตาร์ทอยู่ เนี่ยตรงนี้มีลูกองุ่นเล็กๆ หนูอยากพิมพ์ตอบจังเลยอ่ะ แต่หนูพิมพ์ไม่ได้ หนูพิมพ์ตรงไหนดีอะ
หยุดดิเดี๋ยวได้ถ่ายรูปให้ นี่คลิปอยู่ตรงกลาง อ่า ขยับอีกมาที่กลาง อ่า มันมืดเลย
โอ้พี่เดย์
สวยไหมแต่ว่ามันมืดอ่ะจะต้องไปยืนตรงแดด
เออไว้ก่อน หนูค่อยถ่าย อุ้ยตรงนู้นดอกไม้สีแดงสวยมาก
อืม
ไม่คิดว่าตัวเองจะไลฟ์นาน แต่ว่าแบบอยากให้เห็นบรรยากาศมันสวยเฮ้ยนี่ต้นไม้
เออว่าแบบ
เฮ้ยมุมนี้ก็แบบมานั่งทานอาหารนั่งอะไรได้นะเนี่ย
อืมสวยหลายมุมเลยค่ะทุกคน
เออสวยหลายมุมมาก
มุมถ่ายรูปมันเยอะจริงอ่ะ
มีคนมาท่องเที่ยวแล้ว นี่คน
ไม่ตรงสวนองุ่นต้องเดินเข้าไปนี่แหละ
อ๋อ มีเพลงมีเพลงนะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
เขาไม่มุมถ่ายรูป
เข้าไปตรงนี้เดี๋ยว
ไปเลย
นี่เขามีป้ายชมองุ่น เขาจะมาตัดหญ้า เสียงดังนิดนึงทุกคน มันเป็นหน้าที่เขา เขาต้องมาตัดหญ้า เราเป็นผู้รับผู้ชม ทุกคนดอกไม้สีแดง ตรงนั้นก็ไปถ่ายรูปได้ โอ้ยดูดีมาก ใครยังคิดไม่ออกว่าจะเที่ยวที่ไหนนะคะ ถ้าได้มาแถวราชบุรีก็มากันได้นะ โอ้โห เสียงยังดัง หนูจะจบไลฟ์ดีไหมอ่ะ หนูอีกแล้ว คิดว่าจบไลฟ์ดีไหมเนี่ย คิดว่าในไร่องุ่นจะมีแบบหนอนไหม <chuckles> อันนี้ลูกเล็กมาก อันนี้คือองุ่นนะทุกคน อ๋อ แต่มีนกนะเนี่ย ไหนอะลูกสีแดง อ๋อ ตรงนู้นเหรอ จะเดินไปยังไงวะเนี่ย หนูไม่อยากเหยียบดอกไม้เขา ไอเหยียบอะไรเขาเยอะอะ เหยียบดิน
ลงยังไงอ่ะ
ไม่หรอวะ โหทางเข้ามันดูอันนี้มากเลยนะ
นู่นไปนู้นเหรอ
เสียงเขาตัดหญ้า โอเค เดี๋ยววันนี้ก็จะลากันไปก่อนนะคะ จบกัน จบไลฟ์กันที่ตรงในส่วนของไร่องุ่นค่ะ เดี๋ยวค่อยเดินลงไปตรงที่นั้น เดี๋ยวจะถ่ายเป็นรูปภาพโพสต์ดีกว่า เดี๋ยวนั้นหนูจะไปถ่ายเป็นรูป อาจจะเป็นวิดีโอสั้นๆก็ได้
เออเดี๋ยวเอาคลิปเล็กๆน้อยๆไปฝาก
อืม
นี่ก็องุ่นอีกอย่างองุ่นลูกแค่เนี้ย
ใช่ ตรงนี้หนูถ่ายไปแล้วน่ารักมากเลย อืม
ไม่อะอยากดูองุ่นใหญ่
ฝากกดติดตามช่องทิฟไปเรื่อยนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวสถานที่สวยๆที่ไหนจะถ่ายลงอัพลงหรือว่าไลฟ์สดนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะทุกคนนะ สวัสดีค่ะ